มีผู้ใหญ่ในสภาเขาออกมาว่าอินฟูชื่อดังหรือเอาตรงๆเขาออกมาว่าคุณกันจอมพลังบอกว่าที่คุณกันจอมพลังไปเปิดเพลงตอนกลางคืนเสียง F16 บ้างเสียงหลอนบ้างตรงชายแดนที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้อีผู้ใหญ่ในสภาคนนี้เขาบอกว่าคุณกันจอมพลังอ่ะกำลังละเมิดสิทธิมนุษยธรรมของเขมรอยู่พออีผู้ใหญ่คนในสภาเนี้ยเขาออกมาพูดแบบเนี้ยเขมรบอกเข้าทางเลยเอาคำพูดเนี้ยยกเป็นประเด็นและเอามาประจานไทยอยากจะบอกไอ้ผู้ใหญ่ในสภาคนนี้นะมึงมาฟังนี่
ร้องก็ร้องไป ผมก็ทำในแผ่นดินไทยผม ผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น ใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ
ก็ในเมื่อแม่ทัพเนี่ยเจ้าของพื้นที่เขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยมึงอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ทำหาเหวอะไรเลยตอนเขมรน่ะมันมาละเมิดกูไม่เห็นมึงจะออกมาพูดอะไรเลยตอนมาละเมิดหยุดยิงมึงก็ไม่ออกมาพูดตอนมันเปิดฉากไอ้นี่ใส่ไทยก่อนมึงก็ไม่ออกมาพูดเขมรโกหกมึงก็ไม่ออกมาพูดพอกันจอมพลังออกมาแสดงจุดยืนว่ารักประเทศไทยปกป้องแผ่นดินไทยมึงออกมาพูดทันทีแบบเนี้ยมึงควรโดนตรวจสอบถ้ามึงไม่มี something อะไรนะมึงคงไม่ออกมาปกป้องเขมรได้ชัดเจนขนาดเนี้ยระหว่างที่กันจอมพลังลงพื้นที่มึงอยู่ในสภาทะเลาะค้านกันไปค้านกันมาเบิกงบได้ผลประโยชน์มีสวัสดิการค่าอาหารกลางวันทั้งที่มึงก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็เพราะมีคนแบบนี้อยู่ในสภาไงบ้านเมืองถึงได้เป็นแบบนี้และผมก็งงนะว่าการที่มีคนออกมาปกป้องเขมรแบบนี้มันก็บ่งบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไอเนี่ยมันต้องมี something หรือว่ากำลังจะขายแสดงออกชัดเจนอย่างเงี้ยไม่คิดจะปกป้องอธิปไตยไทยแต่กฎหมายทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้เลยวะจริงๆคนที่อยู่ในเซเว่นในปั๊มอ่ะไม่น่าเป็นเด็กคนนั้นเลยน่าเป็นอีคนเนี้ยที่ออกมาพูดเรื่องคุณกันจอมพลังเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในทางการเมืองได้ยังไงวะทั้งๆที่ไม่คิดจะพัฒนาบ้านเมืองแม้จะปกป้องรักษามึงยังไม่คิดจะทำเลยตอนทหารเสียขากูไม่เห็นมีใครออกมาปกป้องพวกทหารเลยตอนมันวางทุ่นอย่างเงี้ยตอนมันบินโดรนเข้ามาฝั่งไทยอย่างเงี้ยตอนนั้นมึงทำอะไรอยู่ทำเป็นมันมีมนุษยธรรมมึงมันดัด อีตอแหละอี ดอกขมับหมาไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดต่อเลยเกินคนจริงๆทำไมไม่โอนสัญชาติไปอยู่เขมรวะโคตรเปลืองภาษีเลยนี่เราต้องเอาภาษีของเราไปเป็นเงินเดือนให้คนแบบนี้เหรอวะคนที่ไม่คิดจะปกป้องประเทศเราเนี่ยถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในสภาคนที่คิดจะปกป้องเขมรมากกว่าบ้านเมืองตัวเองบางทีสภาไม่ต้องมีก็ได้ถ้าไม่มีบทลงโทษไอ้คนแบบนี้ที่คิดจะขายบ้านขายเมืองเนี่ย ถ้ายอมให้เขาเอาหีบเพลงไปได้อีกหน่อยเดี๋ยวผมไปขโมยของบ้านท่านพวกท่านอย่ามาแจ้งจับผมนะคนที่มาแทนแม่ทัพกุ้งเขายังไงนะดูไม่ค่อยชัดเจนเลยนะและใครกันที่เบรกคุณกันจอมพลังเบรกเขาเพราะกลัวเสียหน้าเบรกเขานึกว่าท่านจะไปทำที่ไหนได้ท่านก็ไม่ทำก็แค่ทำห้องน้ำเนี่ยมันยากเย็นตรงไหนวะงบกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีตั้งเยอะแยะมีเป็นแสนล้านอะไรที่มันเป็นความสะดวกสบายของทหารแนวหน้าพวกท่านไม่เอากันเลยเนะทั้งที่ทหารแนวหน้าพวกนี้เขารับคำสั่งท่านนะเว้ยสั่งให้ทำอะไรเขาก็ทำผลประโยชน์ที่พวกท่านได้ไปอะคายออกมามั่งคายออกมาดูแลลูกน้องตัวเองบ้างผมอยากรู้จริงๆเลยว่าพวกท่านเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตค่ายไหนวะไม่ได้ดูคอมเมนต์ที่ประชาชนเขาว่าท่านกันเลยอะอ๋ออย่างว่าแหละต่อให้คนทั้งประเทศว่าท่านท่านก็ไม่ได้ยินหรอกหูหน้ากำลังจะอื้ออยู่ไอ้ที่หูอื้อไม่ใช่เพราะขี้หูนะมันน่าจะเป็นเพราะผลประโยชน์อุดหูอยู่ปิดตาด้วยยอมโดนด่าแต่อยู่กินสบายตลอดชีวิตแบบนี้ก็คุ้มอันนี้เข้าใจอยู่แต่อยากรู้ว่าคนที่บ้านท่านเขาไม่เตือนท่านบ้างเหรอว่าไอ้การกระทำที่เห็นผลประโยชน์มากกว่าบ้านเมืองเขาเรียกว่าท่านกำลังเดินเข้าสู่ทางขาย นะครับแต่ผมว่านะมันมีอยู่วิธีหนึ่งครับที่จะทำให้พวกผู้ใหญ่บ้านเราที่มียศมีตำแหน่งเนี่ยกระตือรือร้นออกมาได้คืออะไรรู้ป่ะต้องปล่อยให้ M21 อ่ะไปตกหลังคาบ้านพวกเขาอ่ะบางทีมันอาจจะกระตุ้นให้เขามีจรรยาบรรณในการรักประเทศตัวเองก็ได้และหีบเพลงที่โดนทหารกัมพูชาตัดขโมยกลับไปอ่ะไม่เห็นทำอะไรมันได้เลยเชยหีบเพลงนั่นงบประมาณภาษีประชาชนนั่นน่ะเพราะพวกท่านทั้งหลายคงไม่ฟักเงินส่วนตัวออกหรอกที่กัมพูชามันมาลักลอบตัดหีบเพลงลวดหนามเราไปอ่ะมันไม่แปลกหรอกเพราะนั่นมันเป็นสันดานของเขาเพื่อนบ้านเราบ้านนี้เขาไม่ค่อยมีอันจะทานกันเหมือนยิงครั้งเดียวได้นก2ตัวได้เป็นฮีโร่ด้วยแถมได้เอาหีบเพลงลวดหนามของเราไปขายกินอีกส่วนเจ้าของพื้นที่บ้านเราเชยยังจะไปประชุมอีกจะเจรจาอะไรอีกวะเจรจากับมันมากี่ร้อยกี่พันรอบแล้วเคยได้อะไรดีๆจากมันบ้างไม่เคยแต่ก็ยังเจรจาแหมออกมาโพสต์บอกว่าเตรียมความพร้อมจะไปเจรจา JB ทรง JBC อะไรเนี่ยแค่หีบเพลงลวดหนามเนี่ยยังรักษาไม่ได้เลยและจะไปเจรจาอะไรเขาได้ก่อนจะเป็นตัวแทนไปเจรจารักษาดินแดนบ้านเมืองเราอะคุณควรมีจิตใต้สำนึกรักประเทศตัวเองให้มากๆก่อนเพราะถ้าคุณไม่มีจิตใต้สำนึกในการรักประเทศตัวเองให้มากถ้าคุณไปเจรจาต่อรองอะไรกับเขาคุณก็ยอมเสียให้เขาหมดแหละเพราะคุณเลือกผลประโยชน์มากกว่าบ้านเมืองเราไงและเรื่องไอ้ MOU อะไรเนี่ยมึงไม่ต้องมาโยนให้ประชาชนรับผิดชอบหรอกว่าให้ประชาชนช่วยตัดสินใจยังไงมึงไม่ฟังประชาชนกันอยู่แล้วและอีกอย่างถ้าประชาชนเลือกตัดสินใจอะไรไปและมันผิดพลาดมึงก็โทษประชาชนแต่ทั้งๆตอนที่มึงเซ็น MOU กันประชาชนก็ไม่ได้รับรู้อะไรด้วยเลยนี่มันผิดตั้งแต่มึงไปแอบเซ็นกันแล้วผมลูกสัปเหร่อจบแค่ป.6 ผมไม่รู้หรอกไอ้สัญญาพวกเนี้ยที่ผมรู้เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือบ้านอ่ะมันเป็นบ้านของเราเว้ยเราจะเอาพื้นที่ของเราไปให้เขาฟรีๆมันไม่ได้ถ้ายอมให้เขาเอาหีบเพลงไปได้อีกหน่อยเดี๋ยวผมไปขโมยของบ้านท่านพวกท่านอย่ามาแจ้งจับผมนะพอผมขโมยของท่านเสร็จท่านก็มาเจรจากับผมหาทางออกเหมือนที่ท่านทำกับเขมรนะหรือว่าพวกท่านอยู่บ้านคนเดียววะไม่มีญาติพี่น้องเหรอถึงได้ไม่มีใครเตือนใครบอกเลยอ๋อหรือว่ารู้เห็นเป็นใจกันวะอย่างว่าแหละก็คงอยากสบายใครๆก็อยากสบายกันทั้งนั้นประชาชนก็อยากสบายครับแต่ถ้าสบายและเสียแผ่นดินบ้านเกิดยอมลำบากและรักษาบ้านของเราไว้ดีกว่าอย่างน้อยๆก็มีที่อยู่และที่ทำมาหากินแต่พวกมีตำแหน่งอย่างพวกท่านไม่ได้คิดเหมือนกันกับประชาชนหรอกเพราะผลประโยชน์มันทำให้พวกท่านมองข้าม อย่าท้าทายความสามัคคีของประชาชนคนไทยนะครับเพราะผลประโยชน์ที่พวกท่านได้ประชาชนเขาไม่ได้ได้ด้วยเป็นไปในแนวทางที่ดีนะครับที่เราได้เห็นแม่ทัพภาคหนึ่งและผู้ว่าสระแก้วยึดคำมั่นสัญญายื่นคำขาบ10 ตุลาในการกู้ทุนและขับไล่ประชาชนเขมรที่ลุกล้ำมาในประเทศไทยตอนนี้ประชาชนกำลังจะกลับมาศรัทธาพวกท่านก็ขอให้พวกท่านยึดหลักปฏิบัติรักษาอธิปไตยของไทยแบบนี้ตลอดไปนะครับส่วนแม่ทัพที่ดูแลพื้นที่อื่นก็อยากให้ทำตามนะครับยึดหลักจรรยาบรรณรักษาอธิปไตยไทยและปกป้องประชาชนคนไทยมากกว่าประชาชนคนเขมรและส่วนเรื่องทางการทูตจีนที่ออกมาถือหางให้ฮุนเซนก็อยากให้ประชาชนคนไทยเข้าใจนะครับมันไม่มีจริงหรอกครับคำว่าบ้านพี่เมืองน้องถ้าเขมรไม่มีผลประโยชน์ให้กับจีนตัวฮุนเซนก็คงไม่มีโอกาสได้ชูคอแลบลิ้นสองแฉกแบบนี้มันดีแล้วครับที่ประเทศไทยไม่เอื้ออำนวยให้กองทัพจีนและกองทัพสหรัฐเข้ามาตั้งบริเวณในประเทศไทยเพราะถ้าเราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นปัญหากับไทยโดยตรงแต่ในฐานะประชาชนคนไทยนอกจากพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้คนไทยก็ได้แต่หวังว่าอยากให้พื้นที่ทุกพื้นที่ที่ติดระหว่างไทยกับเขมรชัดเจนตลอดเส้นขอบแดนระหว่างไทยเขมรเลยนะครับจากกันทั้งทีก็เอาให้สุดเขตแดนที่เรามีกรรมสิทธิ์ครอบครองไปเลยรู้ครับว่ามันทำยากมากกว่าพูดแต่ผมเชื่อครับถ้าพวกท่านไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ผมว่าพวกท่านทำได้ส่วนใครที่คิดจะออกมาค้านเรื่องการกั้นกำแพงเราก็ควรจับเขาตรวจสอบทันทีเพราะนั่นอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีบ่งบอกว่าขาย และเป็นห่วงนายทุนและผลประโยชน์มากกว่าบ้านเมืองตัวเองนี่ผมก็ได้แต่นั่งสงสัยนะครับว่าไอ้คนที่ออกมาพูดเปล่าๆว่าให้เปิดด่านเพื่อการค้าขายและมนุษยสัมพันธ์ระหว่างประเทศตอนนี้พวกมึงอยู่ไหนทำไมไม่ไปลงพื้นที่ไปกู้ทุนกับพวกทหารเขาล่ะทำอะไรที่มันมากกว่าการนั่งพูดอยู่ในห้องแอร์ได้ไหมและส่วนเรื่องตึกคาสิโนของเขมรที่ลุกล้ำมาแผ่นดินไทยประชาชนเขายังไม่ได้ลืมกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้สื่อแค่ไม่ได้ทำข่าวเท่านั้นเองอยากให้พวกพี่ๆสื่ออย่าหยุดเรื่องนี้นะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าคนพวกนี้เขาอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจแล้วทำให้เรื่องตึกคาสิโนเงียบไปเจ้าของพื้นที่ครับท่านอย่างเงียบสงบมากเกินไปนะครับอย่าท้าทายความสามัคคีของประชาชนคนไทยนะครับเพราะผลประโยชน์ที่พวกท่านได้ประชาชนเขาไม่ได้ได้ด้วยประชาชนก็ไม่ได้สนใจกับผลประโยชน์นั้นด้วยเพียงแต่ว่าเขาต้องการออกมาเรียกร้องเอาแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองคืนเท่านั้นเองและส่วนคำว่ามนุษยธรรมเชื่อผมเถอะครับเลือกปฏิบัติกับประชาชนคนไทยเองก่อนที่จะไปปฏิบัติกับเพื่อนบ้านที่เป็นหอกข้างแคร่แบบนั้นเพราะเรื่องพวกนี้มันจะไม่บานปลายเลยถ้าพวกรัฐบาลและพวกทหารชั้นผู้ใหญ่พวกคนมียศมีตำแหน่งทั้งหลายไม่เลือกผลประโยชน์มากกว่าบ้านเมืองมันก็คงไม่เลื้อรังมาถึงขนาดนี้ส่วนเรื่องคำว่าเพื่อนบ้านขอเถอะครับอย่าใช้กับเขมรเลยให้ประชาชนเขาได้เก็บไว้ใช้ตามหมู่บ้านเถอะทุกวันนี้ประชาชนเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากครับอยากให้พวกท่านที่มีตำแหน่งทั้งหลายชัดเจนและแสดงจุดยืนว่าพวกท่านรักแผ่นดินบ้านเกิดมากกว่าผลประโยชน์เท่านั้นเอง